สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาอยู่หน้ารถ honda freed ค่ะ วันนี้ลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็นนะคะ เราก็จะมาดูที่คอมแอร์นะคะ ช่างทองได้ถอดล้อข้างคนขับออกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการ เปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้ได้ดูนะคะ แต่ตอนนี้ช่างทองกำลังจะถอดหน้าคลัตช์ชุดเก่านะคะ ตอนนี้กำลังถอดหน้าคลัตช์ชุดเก่าออก ถอดสายพานออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะวันนี้เนาะ ดูกันแบบยาวๆ ตั้งแต่ถอด จนเอาหน้าคลัตช์ชุดใหม่มาใส่แล้วก็ลอง ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ ช่างทองกำลังถอดหน้าคลัตช์ชุดเก่าออกนะคะ ก็มีบล็อกนะคะ แล้วก็ไขควงนะ
มันไม่ลง
นี่คือวิธีการเปลี่ยนหน้าคลัตช์
จริงๆใช้
แบบไม่ได้ถอดคอมแอร์นะคะ
บล็อกลมยิงจะออกก็จะง่ายกว่านะครับ
จริงๆช่างทองบอกว่าใช้บล็อกลมยิงก็จะง่าย แต่วันนี้ช่างทองทำให้ดูแบบนี้นะคะ ว่าจะออกยากออกง่ายนะคะ บางคันก็ออกง่ายนะคะ แต่คันนี้ก็ไม่ถือว่ายากมากนะคะ นี่ค่ะ ออกแล้วค่ะ ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่คือหน้าคลัตช์เก่า ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวมีช่างจะถ่ายให้ดูให้ช่างทองเอาออกมาให้ครบ 3 ชิ้นก่อนนะคะ ช่างทองจะค่อนข้าง ทำงานลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เมย์ช่างถ่าย ทำคลิปด้วยนะคะ พยายามจะเข้าไปใกล้ๆเพื่อให้ FC เห็น ว่าทำขั้นตอนไหนบ้างนะคะ เราก็ต้องใช้โซนิกไล่ฉีดด้วยนะคะ
ตีเข้าให้มันขยับนิดนึงแล้วก็ตีออก
เทคนิคนะคะ ถ้ามันออกยากๆก็ให้ตีเข้าแล้วก็ตีออกนะคะ ตีเข้าให้ขยับ แล้วก็ ตีออกนะคะ ออกมาแล้วค่ะ ก็จะมาดูตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอานะคะชุดใหม่มาเปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนก็ เดี๋ยวก็จะมาดูกันค่ะ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดก่อนที่จะใส่ คอมแอร์ชุดใหม่เข้าไปนะคะ
นี่นะเช็ดออกอย่างนี้นะครับ
ช่างทองได้เช็ดไปแล้วนะคะ กระดาษเช็ดชู่2แผ่นแล้วนะคะ เช็ดแบบนี้
เช็ดไม่ให้มีคราบเหลืองๆนี่นะครับเช็ดออกหมดเลย
เช็ดคราบเหลืองๆออกให้หมดเลยนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องให้มีน้ำมันอะไรนะครับเช็ดให้แห้งแล้วนะ
ไม่ให้มีคราบเหลืองๆ แล้วก็เช็ดคราบออกให้หมด ไม่ให้มีคราบน้ำมันด้วยนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้ามันจะมีแสงเงาสะท้อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงมากนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่นะคะ ชุดใหม่กันเลยค่ะ นี่คือนะคะ ชุดใหม่นะคะ
ได้มาเราก็ลอง วางลูกปืนกันนะครับลูกปืนได้นะ ตัวนี้ได้ ลองก่อน
ให้เราลองก่อนนะคะ
ใช้รุ่นของมันหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่ช่างจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าช่างทองทำความ
ตัวคอย
ตัวนี้คือตัวคอยค่ะ
ลองทุกอย่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่จริงนะ
ที่ถ้าเราได้ชุดใหม่มาก็ให้เราลองก่อนนะคะ นะคะ เห็นไหมคะ ใสวิ่งเลยนะ ต้องขัดให้เงาแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวคอย
มันจะต้องลงล็อกนะครับตัวนี้
มันจะมีล็อกของมันนะคะ เห็นไหมคะ
ใส่แหวนล็อก แหวนตัวใหญ่
แม่ช่างจะเอาเข้าไปใกล้ๆ เท่าที่จะใกล้ได้นะคะ
ไม่เคยเห็น
ค่ะช่างทองก็จะทำงานลำบากนิดนึงเดี๋ยวแรงเอียง เพราะว่าเมียช่างใช้ กล้องมือถือนะคะ
คีมก็ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับไม่ตัวเล็ก เป็น
เดี๋ยวช่างทองใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเมียช่างจะเข้าไปถ่ายให้ดู นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็
ใส่แหวนเข้าไปแล้วนะคะ
มันยังไม่ลงนะครับต้องเคาะ
ค่ะแล้วก็เคาะแหวน
ลงแล้ว ลองมาขยับดูนะครับ ขยับไม่ได้แล้วก็ให้เรามองข้างหลังนะครับว่ามันชิดหรือเปล่านะถ้ามันค้างมันอะไรไม่ได้นะครับ
ขยับไม่ได้
ให้เราก้มมองนะ ก้มมอง
ให้เราก้มมองตามมือที่ช่างทองแหย่เข้าไปเมื่อกี้นะคะว่า มันชิดไหมนะคะ
ชิดก็โอเคนะครับ
ช่างทองก็
เดี๋ยวใส่สายไฟเรียบร้อย
ใส่สายไฟเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กลับไปเลย
เอามาใส่ตัวนี้เป็นไปได้อย่าเอามือจับนะครับเดี๋ยวมันเป็นสนิมนะมือเรามันจับนู่นจับนี่มันเปื้อนแล้วนะ ตัวลูกปืนนี่ห้ามเอามือไปจับไปแตะนะครับ
ช่างทองบอกว่าถ้าเป็นไปได้อย่าเอามือไปลูบไปคลำแล้วก็ไปจับแถวแถวร่องลูกปืนนี้นะคะ
ไอวงลูกปืนข้างในนะอย่าไปจับนะครับ
ร่องลูกปืนนะห้ามเลยนะคะเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นสนิมนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นสนิมนะคะพัง
ตีก็อย่างเงี้ยนะ ตีเข้าไปเลย
ตี
วิธีตีก็คือหมุนดูนะครับถ้ามันเอียง ไม่ได้นะต้องตีเข้าตรงๆถ้าหมุนดูมันได้ศูนย์ก็คือมันตรงอยู่นะก็ตีเข้าไปเรื่อยๆอ่ะ
ตีเลยค่ะ ตีแล้วก็สลับกับการหมุนด้วยนะคะ ตีแล้วก็หมุนดูเหมือนที่ช่างทองหมุนตอนแรกนะคะ
อันนี้โอเคนะครับ
โอเคแล้วเราก็ตีส่งเลยค่ะ
เนื่องจากรุ่นนี้ลูกปืนมันหนานะมันยาว คอมันยาวนะครับ
อ๋อ ถ้าเป็น honda freed เนี่ย คอมันจะยาวนะคะ ลูกปืนก็จะหนานะ เข้าแล้วค่ะ
เพราะว่ามันตัวนี้มันตั้ง 5 PK นะ
ตัวนี้ 5PK ช่างทองบอกนะคะ
สายพาน 5 PK มันก็จะหนาจะกว้างนะ
ก็คือเราจะใช้ค้อนตีโดยตรงเลยไม่ได้นะคะ เราต้องมีอะไรรองนะคะ อย่างเช่นท่อ PVC หรือว่าไม้ก็ได้นะคะ เราก็ใส่แหวนล็อกค่ะ
ใส่
ค่ะ ต้องขออภัยนะคะ ถ้า ช่างทองดูเหมือนทำแบบไม่ค่อยถนัด เพราะว่ามีกล้องนี่แหละค่ะ เพื่อ FC นะคะ
เน้น
ก็จะทำให้
ครับ
FC เห็นนะคะ ว่าเวลาใส่ก็จะใส่ท่าลักษณะประมาณนี้เนาะ ใส่อะไรก่อนนะคะ ใส่ชิ้นส่วนไหนก่อนนะคะ
แหวนตัวนี้มีคว่ำมีหงายนะครับใส่ผิดด้านไม่เข้านะครับไม่ลงล็อก
แหวนตัวที่กำลังใส่มีคว่ำมีหงายนะคะ ถ้าใส่ผิดด้านมันจะไม่เข้านะคะ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวแม่ช่างถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ เห็นไหมเอ่ย กล้องมันไม่สามารถเอียงเข้าไปได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ตัวนี้ก็จะมี แหวนแถมมาวง แล้วก็ อะไรแถมมาเราก็ใส่ให้หมดเลย สองวงนะครับบางๆ น็อตเบอร์14นะ
ตัวนี้น็อตเบอร์14นะคะ
ผมบอก
ถ้าใช้เป็นบล็อกก็จะง่ายต่อการทำงานนะคะ
ตัวนี้ทางหมุนเข้ามันจะหมุนตามลูกศรนะครับแต่ถ้าหมุนออกระวังนะครับหมุนทวนเข็มไม่ได้นะคอมพังนะครับ
เทคนิคนะคะ อันนี้คือเทคนิคช่างทองเลยนะคะ คือ
ถ้าเวลาหมุนเข้ามันหมุนได้นะ แต่ถ้าหมุนออกมันจะหมุนย้อนมันอาจจะพังได้นะครับต้อง ทางตรงนี้ต้องศึกษาดีๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีบล็อกลมก็ให้ใส่สายพานแล้วก็ เปิดคอม ให้สายพานมันให้แม่เหล็กมันดูดเข้าไป
ตอนนี้ช่างทองกำลังจะใส่สายพานนะคะ กล้องก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วก็เช็คนะครับว่ามัน
เช็คว่ามันเข้าร่องไหมนะคะ
เข้าตรงร่อง
ตรงร่องไหมของสายพานนะคะ
คอม
นะคะ
ตัวนี้วิธีขันน็อตตัวหน้าคอมนะครับ
ขันน็อตหน้าคอมนะคะ เป็นวิธีขันน็อตหน้าคอมนะคะ
แล้วก็เอาไฟจากแบตเตอรี่มาป้อนเข้านะครับ ให้ถอดปลั๊กก่อนนะ แล้วก็ตรงใส่ตรงไฟดู จริงๆมันแน่นแล้วนะครับ
ต้องแน่น มากๆนะคะ ช่างทองบอกว่ามันแน่นแล้วนะคะเนี่ย แต่ว่าก็เพื่อความชัวร์เนาะ
โอเคนะครับ ก็คือทำให้ตัวหน้าคาร์ดนี่มันโดดเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จสิ้นนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะไปสตาร์ทลองหน้าคลัตช์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าคลัตช์แอร์ต้องตัดนะคะ ตัดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำงานต่อนะคะ แล้วก็จะรอเขาตัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะถ่ายแบบยาวๆให้ FC รับชมนะคะ ค่ะ โอเค ตัดอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแอร์ honda freed นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ เมียช่างก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเมียช่างได้ผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะสำหรับ FC ใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้จับมือกัน แล้วก็เวลามีช่างลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้เห็นเมียช่างทุกๆคลิปเลยนะคะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีและห่วงใยจากช่องเมียช่างพานำบายน้ำค้างค่ะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ